สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมพืชผักสวนครัวรอบบ้านของเรานะคะ เราปลูกทานกินเองค่ะ รอบๆบ้านเลยนะคะ ผักกาดเขียวปลีค่ะ ต้มกินกับน้ำพริกค่ะ อร่อยมากค่ะ ต้นหอม เราปลูกหมดค่ะ ผักที่เราต้องซื้อ แต่เราไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆตะไคร้ค่ะ ตะไคร้นี่เราปลูกรอบบ้านเลยนะคะ ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ เรามีหมดค่ะเพื่อนๆ รอบๆบ้านเลยค่ะ ปลูกง่ายมากค่ะ ตะไคร้ วิธีปลูกก็ง่ายแสนง่ายค่ะ ใครๆก็ปลูกกันได้นะคะ เรามีพื้นที่เล็กๆ ปลูกใส่กระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆ พริกเราก็มีค่ะ พริกนี่แพงนะคะ ช่วงนี้ กระเทียมค่ะ กระเทียมแล้วก็ปลูกใส่อ่างซีเมนต์นะคะ จะได้ประหยัดน้ำค่ะ เวลาที่รดน้ำหน้าแล้งนะคะ แค่นี้เราก็มีกินได้ตลอดค่ะ ปลูกผลัดเปลี่ยนไปมาตลอดนะคะ หมั่นพรวนดินรดน้ำ ใส่ปุ๋ยจากธรรมชาตินิดหน่อยค่ะ แล้วก็จะมีผักที่น่ารับประทานนะคะ เราปลูกกินเองค่ะ ใบกะเพราแล้วก็ปลูกค่ะ มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขึ้นช่ายของเรานะคะ ปลูกใส่อ่างเลยค่ะ ดูแลง่ายมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ สวยค่ะ ดูค่ะ ใบเขียวสวยค่ะ ใบโหระพาค่ะ ใส่แกงไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลยจริงๆค่ะ ปลูกใส่อ่างใส่กระถางนะคะ ใบเขียวสวยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ เห็นไหมคะ เราปลูกใส่อ่างนะคะ นี่ก็สวยงามค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะแม่เราปลูกใส่ โอ่งค่ะ ประหยัดน้ำนะคะ หน้าแล้งนะคะ นี่เลยค่ะ ผักชี ผักชีค่ะ หน้านี้ผักชีก็แพงนะคะ เราปลูก กินเองที่บ้านค่ะเพื่อนๆ ในอ่างนี้เราก็ปลูกผสมผสานกันได้หลายอย่างนะคะ ผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะ ผักชีฝรั่ง มี ใบสะระแหน่เห็นไหมคะ เราปลูกรวมๆกันได้เลยค่ะ เราปลูกใส่ถังซีเมนต์เพื่อว่าหน้าแล้งเราก็รดน้ำได้ง่ายนะคะ ไม่เปลืองน้ำดีค่ะ ดูแลได้ง่ายด้วยค่ะ ถ้าเราปลูกผักใส่ถังซีเมนต์ใส่อ่าง ใส่กระถางต้นไม้แบบนี้นะคะ รอบบ้านกล้วยเราก็มีค่ะ เห็นไหมคะ มีครบค่ะ แค่เรามีพื้นที่เราขยันปลูกนะคะ เราจะได้กินพืชผักสวนครัวรอบบ้านมีกล้วย บริเวณบ้านเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับมาริสาเตาฟืน channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ